สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดร้อนแรงจากวงการลูกยางโลกมาฝากกัน โดยเฉพาะข่าวคราวของตู้เย็นที่จู่ๆก็คัมแบ็กกลับมาซ้อมอีกครั้งทำเอาสื่อเวียดนามและแฟนๆอึ้งกันเป็นแถบๆ หลังจากหายหน้าไปจากการแข่งขันชิงแชมป์โลก แบบไร้เหตุผลที่ชัดเจน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า การกลับมาครั้งนี้มีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ แล้วทำไมแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ถึงได้แสดงความเห็นกันแบบจัดเต็มขนาดนี้ ห้ามพลาด การกลับมาของตู้เย็น นักวอลเลย์บอลดาวดังของเวียดนาม กลับมาซ้อมกับสโมสรนินบินอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าตัวหายหน้าหายตาไปจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกอย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจ และคำถามมากมายเกี่ยวกับแฟนๆกีฬาในบ้านเกิด เพราะเธอคือตัวทำแต้มคนสำคัญ และเป็นความหวังของทีมชาติ การปรากฏตัวในแคมป์ฝึกซ้อมครั้งนี้ทำให้สื่อเวียดนามต่างก็พากันรายงานข่าวนี้อย่างละเอียด โดยเฉพาะสื่อท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับทีมวอลเลย์บอล ซึ่งต่างก็รายงานว่า ตู้เย็นกำลังเตรียมตัวอย่างหนัก เพื่อกลับมาลงสนามในการแข่งขันลีกภายในประเทศ แต่ประเด็นที่น่าสนใจ และเป็นจุดที่ทำให้เกิดดราม่าขึ้นมาอีกครั้งก็คือ การที่สื่อบางสำนักได้ให้เหตุผลถึงการหายไปของเธอจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ว่า ตู้เย็นรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม และไม่โปร่งใสจาก FIVB สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบเพศที่เข้มงวดทำให้เธอตัดสินใจไม่เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งเหตุผลนี้ได้จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียลมีเดียของเวียดนาม เพราะแฟนๆ หลายคนมองว่าการที่นักกีฬาปฏิเสธการเข้ารับการตรวจสอบเพศนั้น ย่อมหมายถึงการยอมรับโดยนัยว่า ตนเองมีคุณสมบัติไม่ตรงตามข้อกำหนด ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับวงการวอลเลย์บอลโลกที่เรื่องนี้มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำ แต่ที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของแฟนๆ ชาวเวียดนามเอง ที่เริ่มมีแนวคิดที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างชัดเจน หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและยุติธรรมในการแข่งขัน หลังจากที่ข่าวการกลับมาของตู้เย็นแพร่สะพัดออกไปในวงกว้าง ได้มีคอมเมนต์และปฏิกิริยาจากแฟนๆ ชาวเวียดนามตามมาอย่างมากมาย ซึ่งหลายความเห็นแสดงให้เห็นถึงการตาสว่าง ที่เริ่มรับรู้ถึงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาบางคน โดยคอมเมนต์หนึ่งที่ได้รับความสนใจอย่างมากได้ระบุไว้ว่า เอาจริง ๆ นะ ถ้าตู้เย็นไม่กล้าลงแข่งในระดับโลก เพราะขาดคุณสมบัติ เธอก็ไม่ควรลงเล่นในลีกในประเทศด้วย นี่เป็นคำพูดที่ตรงไปตรงมา และแสดงถึงการเรียกร้องความยุติธรรมอย่างแท้จริง เพราะในลีกภายในประเทศก็ควรมีการแข่งขันที่โปร่งใสและเท่าเทียมกัน ทีมอื่น ๆ ที่มีผู้เล่นที่เป็นผู้หญิงโดยกำเนิดก็ไม่ควรถูกเอาเปรียบ จากผู้เล่นที่อาจมีคุณสมบัติไม่ตรงตามที่กำหนดไว้
นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์อื่น ๆ ที่สนับสนุนแนวคิดนี้เช่น ทำไมเวียดนามไม่จัดให้มีการตรวจอย่างถูกต้องไปเลยล่ะ คนไหนผ่านก็ผ่าน คนไหนไม่ผ่านก็ไม่ต้องเล่น มันแค่นั้นเอง และมันไม่ใช่แค่เรื่องการโกงในระดับนานาชาติ แต่ในประเทศเองก็โกงเหมือนกันนะ นี่คือจุดที่ทำให้เห็นว่าแฟน ๆ ชาวเวียดนามเริ่มที่จะตื่นตัว และตั้งคำถามถึงความไม่ชอบมาพากลที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด ในขณะที่วงการวอลเลย์บอลเวียดนามกำลังเผชิญกับดราม่าเรื่องการกลับมาของตู้เย็นนั้น อีกด้านหนึ่งในวงการวอลเลย์บอลของไทย กลับมีเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจให้พูดถึง แม้ว่าทีมชาติไทยจะแพ้กับทีมชาติญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สามต่อศูนย์ เซต แต่บทสัมภาษณ์ของนักกีฬาไทยหลังเกมกลับสร้างความประทับใจให้กับแฟน ๆ เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคำพูดของแนนทัดดาวนึกแจ้ง และชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ที่สะท้อนถึงทัศนคติที่ดีเยี่ยมและเป็นมืออาชีพ
แนนทัดดาวได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาถึงเกมการแข่งขันว่า เสียดายมากค่ะ เพราะหนูว่าเรามีโอกาสที่จะชนะได้ แต่ด้วยความที่ทีมเขาเล่นดี เหนียว และมีระเบียบวินัย เราเองก็อาจจะผิดพลาดเยอะไปหน่อย เธอยังได้มองย้อนกลับไปถึงเส้นทางของทีมชาติไทยในปีนี้ ตั้งแต่ วี เอ็น แอล จนถึงชิงแชมป์โลกว่า ถือว่าทีมเราสมบูรณ์แบบขึ้นมาก ซึ่งเป็นคำพูดที่ทำให้แฟนๆรู้สึกภูมิใจ แม้ทีมจะยังไม่ได้เข้าถึงรอบลึกๆ แต่การพัฒนาของทีมก็เห็นได้ชัด นอกจากนี้ เธอยังได้พูดถึงการเตรียมตัวสำหรับซีเกมส์ปลายปีนี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยเธอแสดงความตั้งใจที่จะกลับมาทำหน้าที่ในฐานะนักกีฬาทีมชาติให้ดีขึ้นกว่าเดิม นี่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และทัศนคติเชิงบวกของนักกีฬาไทย ที่ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ก็ยังคงพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองและทีมต่อไป ทางด้านชมพู่พรพรรณก็ได้กล่าวถึงความรู้สึกหลังจบการแข่งขันว่า รู้สึกเป็นที่น่าภาคภูมิใจในระดับหนึ่งค่ะ ทุกคนได้เดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว ก็เต็มที่มากๆ เธอยังได้ขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ทีมงาน สตาฟโค้ช ไปจนถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่คอยสนับสนุนทีมมาโดยตลอด ซึ่งคำพูดนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกจบลง นักกีฬาทีมชาติไทยแต่ละคนก็มีเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป โดยชมพู่พรพรรณได้เปิดเผยว่าเธอมีกำหนดการที่จะเดินทางไปเล่นลีกอาชีพที่สหรัฐอเมริกา ในช่วงเดือนกันยายนเป็นเวลาเกือบ สอง เดือน จากนั้นหากโค้ชเรียกตัวกลับมาฝึกซ้อมสำหรับซีเกมส์ เธอก็พร้อมที่จะกลับมา และหลังจากซีเกมส์จบลง เธอก็จะกลับไปเล่นลีกที่ญี่ปุ่นกับทีมโอดากาวะการิสอีกครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงนักกีฬาไทยนั้น มีโอกาสที่จะพัฒนาฝีมือและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ชมพู่ยังได้กล่าวถึงน้องๆนักกีฬารุ่นใหม่ ที่ได้มีโอกาสลงสนามในรายการนี้ว่า น้องๆทำได้ดีมากๆค่ะ ทุกคนโชว์ศักยภาพได้ดี และพร้อมที่จะ support พี่ๆได้แล้ว เธอมองว่าน้องๆเหล่านี้ได้รับประสบการณ์ที่มีค่าอย่างมาก และเชื่อว่าในอนาคตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะแข็งแกร่งขึ้นอีกแน่นอน
เธอยังให้กำลังใจน้องๆที่จะไปเล่นลีกต่างประเทศ และเชื่อมั่นในศักยภาพของพวกเธอทุกคน สถานการณ์ของวงการวอลเลย์บอลในไทยและเวียดนามกำลังดำเนินไปในทิศทางที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ในขณะที่ไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของนักกีฬารุ่นใหม่ และส่งเสริมให้พวกเธอได้มีโอกาสเติบโตในลีกอาชีพต่างๆทั่วโลก แต่เวียดนามกลับต้องเผชิญกับปัญหาภายในที่ค้างคามาอย่างยาวนาน และดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง การกลับมาของตู้เย็นในครั้งนี้จึงเป็นเพียงการปัดเป่าปัญหาชั่วคราว แต่ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เพราะตราบใดที่เรื่องความโปร่งใสและคุณสมบัติของนักกีฬา ยังไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างถูกต้องและชัดเจน ปัญหาดังกล่าวก็จะยังคงอยู่ และอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของวงการวอลเลย์บอลเวียดนาม ในสายตาของแฟนๆ และวงการกีฬาทั่วโลกในที่สุด คำถามที่ยังคงค้างคาอยู่คือ ในซีเกมส์ที่ประเทศไทยปลายปีนี้ ตู้เย็นจะกล้ามาลงสนามหรือไม่ และถ้าเธอมาจะมีการตรวจสอบที่เข้มงวดกว่าเดิมหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดคือ วงการวอลเลย์บอลเวียดนามจะหาทางออกสำหรับปัญหานี้ได้อย่างไร เพื่อให้การแข่งขันเป็นไปอย่างยุติธรรมและโปร่งใสอย่างแท้จริง ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ความจริงก็จะถูกเปิดเผย และแฟนๆก็จะได้รู้ว่า ตู้เย็นจะรอดหรือไม่รอด
เรื่องราวของตู้เย็นกับการกลับมาฝึกซ้อมได้สร้างดราม่าครั้งใหญ่ในเวียดนาม แฟนๆ เริ่มตาสว่างและเรียกร้องความโปร่งใส หลังเจ้าตัวไม่กล้าเข้ารับการตรวจเพศเพื่อแข่งระดับโลก ในขณะที่ฝั่งไทย นักกีฬาอย่างแนนทัดดาวและชมพู่พรพรรณแสดงทัศนคติที่น่าชื่นชม แม้จะพ่ายแพ้แต่ก็ไม่ท้อถอย และยังคงมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองเพื่อการแข่งขันในอนาคต เราต้องมาลุ้นกันว่าซีเกมส์ที่ไทยปลายปีนี้ ตู้เย็นจะมาลงสนามหรือไม่ และเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร